สวัสดีค่ะทุกคนลีเองค่ะ หายไปนานเลย ลีหนีไปเที่ยวมาค่ะ ไปปีนเขากับเพื่อนสาว เพื่อนสาว <coughs> ที่ทำงานด้วยกันเนาะเป็นพยาบาลเป็นคน norsk เนาะก็ทุกปีค่ะทุกคนช่วงหน้าร้อนเนี่ยลีจะไปเดินเขาออกกำลังกายกับเพื่อนร่วมงาน ก็คือทริปที่แล้วที่ไป2เดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยลีไปภาคใต้ไปปีนเขาที่ภาคใต้เนาะก็เดินเขาประมาณ 10 กว่ากิโล 14 กิโล คราวนี้ก็เดินอีกค่ะทุกคนแต่ไปเขาอีกเขาหนึ่ง ภูเขาที่ลีเพิ่งไปเดินมาเนี่ยมันอยู่ทางภาคกลางเนาะภาคกลางของนอร์เวย์ก็คือมีชื่อเสียงมากนักท่องเที่ยวแล้วก็คน ชาวนอร์เวย์ชอบไปเดินกันเนาะก็หวาดเสียวค่ะหวาดเสียวลีลงรูปสวยๆนะคะทุกคนลีเอาภาพสวยๆมาให้ทุกคนดูลีไปพักโรงแรมเนาะโรงแรมเหมือนแบบโรงแรมมันมีอายุ100 ปีอะ ลีก็ไปนอนที่นู่นประมาณ4 คืน 5 วันเนาะก็ไม่สบายวันแรกก็ไม่สบายเลยทุกคนลีพากเสียงเนี่ยคือตอนกลับมาแล้วนะลีทำคลิปไอทั้งคืนเลยทุกคนแล้วเสียงก็เลยจะแหบๆนิดนึงสวยมากบรรยากาศสวยมากใครที่อยู่ช่วง ที่นอร์เวย์เนาะช่วงเนี้ยบนภูเขาอ่ะใบไม้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะทุกคนเป็นฤดูใบไม้ร่วง สวยมากแล้วเจอลีไปอ่ะ ฝนลงเกือบทุกวันนะคะทุกคนฝนลงเกือบทุกวันเลยแต่ว่ามันก็จะให้บรรยากาศที่สวยงามมากดูในรูป หมอกลงค่ะทุกคนหมอกลงสวยมากแล้วฝนก็ตกแต่ว่า คนนอร์เวย์เนี่ยเขาจะทนร้อนทนหนาวทนฝนทนหิมะคืออากาศเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่จะออกไปแบบเดินหรือไปเที่ยวนอกบ้าน ส่วนโรงแรมที่ลีไปพักมันก็อยู่ไม่ไกลจาก บ้านทางพักตากอากาศของพ่อปู่เนาะขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงลีก็เลยขับรถไปเที่ยวเนาะที่ลงรูปให้ก็คือบ้านพักตากอากาศของพ่อปู่